มาต่ออีกคลิปไปตัดต่อนะทุกคน เอาไปตัดลงช่องมันแหละ เราจะทำ quest โครามิน่าเสร็จเลย ถ้าเสร็จแล้วค่อยไปตัดแล้วค่อยเอาไปลงช่องแล้วค่ะทุกคน ช้าหน่อยแต่ได้แต่โอเคมันก็อย่างนั้นก็ดีกว่า ไม่ลงคลิปอะไรเลยเนาะถึงเราจะไม่ได้ stream แต่เราก็ทำคลิปลงช่อง เห็นใจคนป่วยหน่อยเถอะ คีมูดมันก็แบบจะคีน้ำมูกก็คีไม่ได้มันไม่มีอ่ะไม่มีออกมา แต่แบบ รู้สึก แน่นจมูก โอเค เข้า cutscene เฉย
Huh? Where's Columbina?
Over here.
Whoa!
Come join me.
What are we getting ourselves into this time?
หาได้เขาขึ้นไปแล้ว
Do you remember those stones we
Last time?
Correct.
Darker
To play moon chess. Oh, you've never played? I see.
Well, Whoa! That's amazing! How did you...
As you wished. The two players.
Oh!
ทำไมในเกม Genshin มันไม่มีท่าจันทราบ้าง
So?
อยากให้มีท่าจันทราบ้าง
All right then.
เฮ้ยอะไรแต่อะไรวะ เอ้ยไม่เป็นอ่ะ
Looks like I won this round.
เจริญเถอะโครัมชนะ
Thank you. If you'd like, here.
หัวจะปวดโว้ย เควสหีเควสแต่ เอาจะทำเป็นอันนี้ เอ็กซ์แฟก จะทำเป็นปกคลิปเป็นโหล จบ <coughs> จบแบบละครไทย ไปละ บ๊ายบาย